สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตหนังใหม่ครับ New Update ครับ หนังมาเข้าสัปดาห์นี้ครับ 2 ธันวาคมนี้ครับ มีทั้งไทยและเทศครับ สนุกตลกแอคชั่น แล้วก็สตรีมมิ่งทาง Netflix ด้วยครับ มี 2 เรื่องมาแนะนำครับ ปริศนารูหนอน La Casa de Papel ทาง Disney Plus Hotstar ก็มี Free Guy กับ Hawkeye The Series เรามาเริ่มกับหนังจักรวาลโซนี่ครับ Spider-Man Venom 2 ครับ นำโดย Venom แล้วก็ Carnage ทอมฮาร์ดี้นำแสดง มาถึงหนังฝรั่งเรื่องครับ คนอนาคต Sci-Fi Thriller ระทึกขวัญ มาถึงหนังญี่ปุ่นครับ ช่างกับมังงะการ์ตูนเรื่องดัง โตเกียว Revengers 2 ธันวาคมนี้เหมือนกัน และหนังไทยครับ หอแต๋วแตกแหวกโควิด หนังของพจน์อานนท์ครับ ฮากระจาย 2 ธันวาคมนี้ มาถึงอยุธยามหาละลวยครับ หนังของเจมส์จิ คาถาอาคม แนวพีเรียดแอคชั่นครับ และมาถึงสตรีมมิ่งครับ เจ้าแรก Netflix ครับ ปริศนารูหนอนหนังไทยครับ สตรีมวันที่ 2 ธันวา หนังระทึกขวัญสั่นประสาท มีปริศนารูหนอน หนังไทยเรื่องที่ 2 ครับ ทาง Netflix และมาถึงภาคสุดท้ายครับ La Casa de Papel ทรชนคนปล้นโลก ภาคสุดท้ายตอนสุดท้ายมา 3 ธันวาคมนี้ครับ ทาง Disney Plus Hotstar ก็มี Free Guy ครับ เริ่มสตรีมให้สมาชิกดู 1 ธันวาคมนี้ครับ และมาถึงซีรีส์จักรวาลมาเวลครับ Hawkeye The Series มาตอนที่ 3 ที่ 4 ครับ 1 ธันวาคมนี้ สุดท้ายนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ